ผู้สูงอายุ ใหม่ล่าสุดวันที่ 10 มิถุนายน 2568 ไม่ผ่าน 7 ข้อนี้ไม่ได้เงิน 1,000 บาท ดูเลยคุณได้ไหม คนที่ไม่ผ่าน 7 ข้อนี้ครับ คุณจะไม่ได้เงิน 1,000 บาทในวันที่ 10 มิถุนายน 2568 สำหรับผู้สูงอายุครับ มาดูกันครับว่าจะเป็นคุณหรือเปล่าที่ไม่ได้ 1,000 บาท หรือจะเป็นคุณ ที่ ได้ 1,000 บาทครับ ก็ดูตามคลิปนี้เลย ง่ายๆครับ ตลอดทั้ง 7 ข้อที่กำลังจะบอกต่อจากนี้เนี่ย คุณจะต้องผ่านนั่นเองถึงจะได้เงิน แต่หากว่าไม่ผ่านเลยทั้ง 7 ก็อดได้เงิน 1,000 นะ โอเค มาดูกันครับ ข้อที่ 1 เลย ข้อแรกครับ คือมีสัญชาติไทย มีอายุ 60 ปีขึ้นไป หากคุณไม่ผ่านข้อนี้ก็จะไม่ได้เงิน ดูจากอะไรนะครับ ง่ายๆ ข้อนี้จะผ่านไม่ผ่านดูบัตรประชาชนเลย คุณหยิบบัตรประชาชนของคุณขึ้นมาครับ แล้วเช็คเลย คุณก็สัญชาติไทยไหมจริงๆแล้วส่วนใหญ่ก็รู้กันอยู่แล้วครับ แต่ถ้าหากว่าไม่แน่ใจก็ให้หยิบมาดูครับ ถ้าเป็นคนสัญชาติไทยในบัตรประชาชน แล้วก็ดูอายุครับ ปีเกิดแล้วคำนวณดู อายุคุณตอนนี้เนี่ยกี่ปีแล้ว 60 ปีหรือยัง ถ้า 60 ปีขึ้นไปเนี่ยก็แสดงว่าเป็นสัญชาติไทยมีอายุ 60 ปีขึ้นไป ข้อที่ 1 ครับ ถ้าเกิดว่าคุณผ่านหมดก็รอด แต่ถ้าหากว่าไม่ผ่านข้อนี้อาจจะอายุยังไม่ถึง 60 อาจจะไม่ใช่สัญชาติไทย อายุอาจจะ 50 40 30 20 อะไรแบบนี้ ก็จะยังไม่ได้นะครับ ก็ถ้าไม่ผ่านข้อนี้ก็จะไม่ได้เงินครับ นี่ข้อที่ 1 ต่อไปเราไปต่อในส่วนของข้อที่ 2 เลย มีหรือไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่เนี่ยก็สามารถได้เงินเบี้ยผู้สูงอายุร่วมด้วยได้ การมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่มีผลทำให้ไม่ได้เงินในครั้งนี้นะครับ อันนี้เนี่ยข้อนี้คือข้อพิเศษนะครับที่มาเพิ่มเติม สำหรับคนที่ไม่มั่นใจครับว่าตัวคุณเนี่ยในกรณีที่คุณ ได้เงิน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ คุณไม่แน่ใจว่าคุณจะได้เงินเบี้ยผู้สูงอายุร่วมด้วยหรือเปล่า บอกเลยว่าสามารถได้ทั้ง2โครงการได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยตรงนี้ทุกๆคนก็จะผ่านหมดอยู่แล้ว สำหรับข้อที่2ครับ ต่อไปเราไปต่อในส่วนข้อที่3เลย ได้เคยลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุเป็นที่เรียบร้อย และผ่านการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุเรียบร้อยนะครับ หากคุณ ไม่ผ่านข้อนี้ก็จะไม่ได้เงิน ก็คือคุณเนี่ยอาจจะไม่เคยไปลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุมาก่อน ไม่เคยรู้มาก่อนเลย มันมีโครงการเบี้ยผู้สูงอายุด้วยเหรอ มันมีจริงๆเหรอโครงการนี้ บอกเลยว่ามีจริงๆนะครับ เป็นเรื่องจริงข่าวจริงนะ แล้วก็ผ่านการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุเป็นที่เรียบร้อย คุณจะต้อง ลงทะเบียนให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ผลการลงทะเบียนเนี่ยการส่งเอกสารต่างๆไม่ว่าจะเป็นข้อมูลส่วนบุคคล แล้วก็สำคัญสุดคือข้อมูลของบัญชีธนาคารเพื่อให้รัฐโอนเงินเข้าให้คุณเนี่ยต้องถูกต้อง เพื่อที่คุณจะผ่านการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุ นะครับข้อที่3ถ้าคุณไม่ผ่านข้อนี้คือไม่เคยลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุและลงทะเบียนแล้วเนี่ยผลก็ยังไม่ผ่าน ไอ้ส่งเอกสารอะไรไม่ครบเนี่ยก็ไปแก้ให้มันผ่านนะครับเพราะถ้าไม่ผ่านตรงนี้เนี่ยก็จะไม่ได้เงินนั่นเองครับ ในข้อที่3ต่อไปข้อที่4ครับเคยได้รับเงินเบี้ยผู้สูงอายุในเดือนก่อนหน้านี้มาก่อนหรือได้เงินครั้งแรกในเดือนนี้นะครับตรงนี้ก็มีผลพ่วงถึงกันเหมือนกันสำหรับ คนที่เคยได้รับเงินเบี้ยผู้สูงอายุในเดือนก่อนหน้านี้มาก่อนเนี่ย คือมันจะเป็นผลที่การันตีครับว่าคุณเนี่ยมีโอกาสได้ต่อเนื่อง ในเดือนมิถุนายนแต่หากว่าในเดือนมิถุนายนเนี่ยคุณทำผิดกฎนะครับของเบี้ยผู้สูงอายุนะ หรือว่าทำผิดเงื่อนไขต่างๆหรือไปแจ้ง อะไรต่างๆว่าจะไม่ได้ต้องการรับเงินตรงนี้นะครับ หรือด้วยอะไรบางอย่างเนี่ย ที่มีการบอกว่าคุณไม่ต้องการที่รับเบี้ยผู้สูงอายุแล้ว หรือ รายละเอียดต่างๆที่ผมได้อธิบายไว้ในคลิปที่บอกเอาไว้ครับว่าจะมีคนโดนยกเลิกสิทธิ์เบี้ยผู้สูงอายุนะ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็สามารถไปดูได้หลังวิดีโอนี้ นะครับเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ให้ ถ้าหากว่าคุณเนี่ยไม่เคยรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุเดือนก่อนนี้มาก่อนและไม่ได้ครั้งแรกในเดือนมิถุนา ก็แสดงว่าไม่ผ่านตรงนี้ก็จะไม่ได้เงินนะครับต้องเคยได้รับเงินเบี้ยผู้สูงอายุและได้เคยใช้เงินครั้งแรกเนี่ย ในเดือน มิถุนายนด้วยนะครับสำหรับ เบี้ยผู้สูงอายุครับ นะนี่ข้อ4ข้อที่5ครับบัญชีธนาคารที่คุณได้ให้ไว้ทางภาครัฐเนี่ยตอนลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุ คุณต้องจำให้ได้ครับว่าบัญชีนั้นเนี่ยคือบัญชีอะไรบัญชีนั้นเนี่ยคุณต้องเปิดใช้งานในปัจจุบัน และไม่พอครับต้องหมุนเงินในบัญชีหมุนเวียนเนี่ย อยู่ตลอด โดยลองทำการโอนเข้าไปดูนะครับ โอนดูว่ามันมีเงินหมุนเวียนอยู่ตลอดหรือเปล่าทำให้เงินเนี่ยสามารถเข้าได้ เมื่อเงินหมุนเวียนตลอดครับเงินก็สามารถโอนเข้าให้กับคุณได้นั่นเอง และบัญชีธนาคารที่ให้ไว้ทางภาครัฐ ต้องเปิดใช้งานในปัจจุบันเพื่อจะสามารถรับเงินได้มีเงินหมุนเวียนตลอดนะครับนี่คือข้อที่5นะ ข้อนี้เนี่ย กรณีที่บางทีบัญชีคุณถูกอายัดอะไรต้องไปแก้ไขอะไรให้เรียบร้อยเพื่อเปิดใช้งานครับหรือบัญชีคุณถูกปิดไปแล้ว คุณต้องไปแจ้งบัญชีใหม่กับทางภาครัฐด้วยว่าบัญชีคุณมีการเปลี่ยนแปลงแล้ว นะข้อ5เนี่ยเป็นคนที่ข้อที่คนเนี่ยพลาดกันเยอะเหมือนกัน ดังนั้นครับถ้าคุณไม่ผ่านข้อนี้บัญชีปิดใช้งานอยู่เนี่ยก็จะไม่ได้เงินนะต้องบัญชีต้องเปิดใช้งานเพื่อพร้อมที่รัฐจะสามารถโอนเงินเข้าให้คุณได้ทุกเมื่อ นะครับ โดยเฉพาะวันที่ทำให้เสร็จเนี่ยก่อนวันที่10 มิถุนายนนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยคุณจะพลาดที่จะไม่ได้เงินได้ นะ นี่คือข้อที่5ครับ ต่อไปข้อที่ 6 ครับ มีอายุ 90 ปีขึ้นไปเท่านั้นครับที่ได้ 1,000 บาท ถ้าคุณไม่ผ่านข้อนี้คือคุณอาจจะอายุยังไม่ถึง 90 ปีก็จะไม่ได้เงินนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าจำนวนเงินที่ได้เนี่ยจะได้ตามอายุได้ตามขั้นบันได คนที่ได้ 1,000 บาทจะต้องเป็นคนที่ 90 ปีขึ้นไปเท่านั้นครับ ถ้าคุณไม่ผ่านข้อนี้คืออายุยังไม่ถึง 90 อาจจะยังเพิ่ง 60 หรืออะไรแบบนี้ก็จะยังไม่ได้ 1,000 บาทนะครับ แล้วจะได้เท่าไหร่ล่ะ ก็จะได้ตามขั้นบันไดที่มีการกำหนดเอาไว้นะครับ โดยการกำหนดเนี่ยก็ที่ 90 ปีคือได้ 1,000 บาทใช่ไหม90 ปีขึ้นไปไปจนถึง 100 นะ 88 9 เนี่ยก็ 800 70 79 700 60 69 600 นะครับ อันนี้เป็นถึงนะ 60ถึง69 ปี 60 61 62 63 64 65 67 68 69 อย่างเงี้ย 600 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 อย่างเงี้ย 700 80 87 82 83 84 85 86 87 8 89 เนี้ย 800 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100 ไล่ไปเรื่อยๆ 101 102 103 อะไรเงี้ยก็ได้ 1,000 นะครับ หากคุณไม่ผ่านตรงข้อนี้ก็คืออายุยังไม่ถึง 90 ปีก็จะไม่ได้ 1,000 บาท นั่นเองครับนี่คือข้อ 6 ตัวอย่างก็จะเป็นดังนี้ก็ลองดูได้เลยนะครับ เนี่ยว่าคุณอายุเท่าไหร่จะได้ตามนี้เลย แล้วก็ข้อที่ 7 ครับ ผู้ที่รับเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ยยังคงมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันนะครับ หากว่าไม่ผ่านข้อนี้คืออาจจะคุณอาจจะดูเผื่อคนในชุมชนของคุณเนี่ยแล้วเขาเสียชีวิตไปแล้วเนี่ย ก็จะไม่สามารถได้เงินแล้วนะครับ จะได้สำหรับคนที่ยังคงมีชีวิตอยู่ในปัจจุบัน แต่ถ้าเสียชีวิตอยู่ระหว่างวันที่ 1 ถึง 9 มิถุนายนเนี่ยก็สามารถได้เงินในอายุที่เสียชีวิตนะครับ เช่นเสียชีวิตที่อายุ 100 ปีเนี่ย 150 ปีอย่างเงี้ยก็จะได้เงิน 1,000 บาทใน เดือนมิถุนายนนั่นเองนะครับ เป็นเดือนสุดท้ายนะ แต่ต้องมีพยานรับรอง 2 คนเพื่อแจ้งบอกว่าใบมรณบัตรแบบนี้ จะได้มีการหลักฐานที่บอกกับทางภาครัฐจะได้โอนได้นะครับ นี่คือ 7 ข้อ ข้อที่ 7 เนี่ยถ้าคุณไม่ผ่านก็จะไม่ได้เงิน ต้องยังคงมีชีวิตอยู่คือผ่าน ถ้าไม่มีชีวิตอยู่แล้วเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยก็จะไม่ได้เงินนะครับโอเคนี่คือข้อที่ 7 ถ้าเป็นไปตามนี้นะครับ ทั้ง 7 ข้อเนี่ยถ้าคุณเช็คแล้วคุณผ่านหมดก็ได้เงิน แต่ถ้าไม่ผ่านทั้ง 7 ข้อเลยก็จะไม่ได้เงินนะโดยเงินเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณรอดนะครับ ที่ไม่เป็นไปตามคลิปนี้ คุณผ่านหมดก็จะได้เงินในวันอังคารที่ 10 มิถุนายน 2568 เงินจะทำการโอนเป็นเงินสดครับให้กับคุณในบัญชีที่คุณให้ไว้ทางภาครัฐ เงินจะโอนในบัญชีที่คุณให้ไว้เลย คุณให้บัญชีธนาคารไหนไว้ทางภาครัฐ เงินเนี่ยจะทำการโอนเข้าสู่บัญชีธนาคารนั้นครับ เมื่อเข้าแล้วก็สามารถกดเป็นเงินสดออกมาใช้ ได้เลยนั่นเอง นี่ก็คือสิ่งที่อยากจะฝากกับทุกคนในตอนนี้ครับสงสัยในส่วนไหนอยากจะได้ข้อมูลใดๆเพิ่มเติมเนี่ยก็พิมพ์มาสอบถามกันได้นะครับอยากจะให้คุณไปดูคลิป ของคนที่จะโดนยกเลิกสิทธิ์ ของในส่วนของกลุ่มที่เป็นเบี้ยผู้สูงอายุนะครับจะโดน ก็ไปดูได้หลังวิดีโอนี้แล้วก็คนที่มีบัตรสวัสดิการก็จะยกเลิกสิทธิ์ด้วยก็สามารถดูได้หลังวิดีโอนี้เช่นเดียวกัน